ไม่เห็นมีอะไรเลย ความยากและความท้าทายคือใดๆ คืออะไร โอ้ โอ้โห อีกแล้ว เราตัว เดี๋ยว โอ้ยไม่ถึงอยู่ดีอ้าย เริ่มใหม่เลย ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร เออ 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 เออเคเหมือนเชียร์มวยอ๋อ อันนั้นที่เราผ่านมาคือมะเขือเทศ มะเขือเทศสมใจเลย ตก โอเค แล้วเราก็ปีนขึ้นไปอะลูดเสา ลูดเสา เออ เออ แมปสวยนะคะทุกคน ไม่มีอะไรฮะ ไม่มีอะไร เมื่อกี้แค่เสียงไก่ขันนะฮะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องริต้าคิทแคทแล้ววันนี้นะคะ เรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเองค่ะ แบบที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ไหนทุกคนบอกยังไม่เห็นเลย นี่ค่ะทุกคนเห็นแบบนี้ไหม ชื่อแบบว่า Vegetable Tower นะคะ ทุกคนเป็นแบบที่ทุกคนนะคะ ขอกันมาเยอะมาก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 เลยนะคะ ก็คือถ้าพี่ลิต้าไม่ทำนี่ก็คือน้องๆงอนกันหมดเลยนะ วันนี้ก็เลยมาทำตามคำเรียกร้องให้แล้วนะคะ ก็คือเป็นหอคอยผักนั่นเองค่ะทุกคนก็พี่ลิต้านะไม่ชอบกินผักเลย แต่ว่าใครชอบกินผักก็คอมเมนต์มาได้นะคะ กินผักแล้วสุขภาพดีนะคะ โอเคค่ะ เพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า ไหนดูซิว่าจะมีผักอะไรบ้างนะคะทุกคน ไปกันโอเคเราหนี FC แตกรังไป อุ๊ย อันนี้ถ้าโดนแล้วตายเลยไหมเนี่ย โอ้ย เริ่มต้นที่แครอทเลยนะคะทุกคน พี่ต้ากินแครอทได้นะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ทำไมเป็นเขียวๆอย่างเงี้ย มะนาวเหรอ <laughs> อันนี้คือต้อง เดี๋ยว อ๋อ โอเค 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 เราต้องมีแกนนำนะคะ อันนี้คือ checkpoint เหรอ อ๋อ ที่ผ่านมาคือแครอทนะฮะ และอันนี้คืออะไร ไม่เห็นมีอะไรเลย ความยากและความท้าทายคือใดๆ คืออะไร โอ้ โอ้โห อีกแล้ว เราตัว เริ่มใหม่เลย โอเค ไม่เป็นไร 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 คือเราตัวเตี้ยไงฮะ เอ๊ะ หรือว่าเราสามารถไปอย่างนี้ได้ เดี๋ยว โอ้ย ไม่ถึงอยู่ดีอ้าย เริ่มใหม่เลย ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร มีความแบบว่าทุรนทุรายนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เราชอบกินแครอทค่ะ เรามาเริ่มกันที่แครอทใหม่ได้เนาะ โอเค นั่นคือสรุปอันนี้ก็คือไม่รู้ว่าเป็นอะไร งงใจ เออ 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 เออเคเหมือนเชียร์มวย ไป น้องๆไปกันเลยค่ะ โอเค ก็ตายเลยนะ อ่ะ เดี้ยงนะฮะ เกือบแล้วนะฮะ โอเค เกือบที่แปลว่าเลื่อนรถไปแค่2ขีดเอง โอเค นี่คืออะไรอ่ะ eggplant นะฮะ อุ้ยทุกคนเลือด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  ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรโอเค แล้วนี่คืออะไรเนี่ย บล็อกมันไม่หายไปใช่ไหมเนี่ย แล้วก็เดินไป น้องๆแบบทำอะไรกันแตงกวาเหรอ โอ้ไม่ อ๋อไอสีเขียวที่ผ่านมาคือแตงกวา อ๋อ ลุ้นเหมือนกันนะเนี่ยจะตกไม่ตกนะ เรามาเดากันสิว่าอันนี้คืออะไรทุกคนอันนี้คือมะเขือเทศ อ๋ออันนั้นที่เราผ่านมาคือมะเขือเทศ มะเขือเทศสมใจเลยตก พี่ลิต้ามองไม่เห็นค่ะ FC บัง FC บังพี่ลิต้า ไม่เป็นไรนะคะเราก็มาเริ่มใหม่กันได้ถือว่าแบบว่าเมื่อกี้คือวอร์มเฉยๆเนาะ โอเค และนี้คืออะไรอ่ะทุกคน เดาไม่ออกเลยนะคะว่าคืออะไร เย่ อุ้ย FC รอพี่ลิต้าด้วย <laughs> น้องวาย น่ารักมากๆเลยอ่ะอ๋ออันนี้คือเห็ดเหรอ อ๋อโอ้ยทุกคนตรงนี้อีกแล้วอ่ะโอ้พี่ลิต้าจะตกหรือไม่ตก โอเค อายตกหลุมรักเราที่ลานเฮ้ยแล้วนี่อะไร A or B อ้าวไปได้หมดเหรอ ก็ไปได้หมดเอ้า อะไรกันครับเนี่ยสีส้มไอ้ ทำไมอ่ะทำไมเลือดลดอ่ะทุกคน เกิดอะไรขึ้นอ๋อทุกคนเลือดลดหมดเลยค่ะ คือเราโดนสีส้มไม่ได้เหรอ แล้วถ้าเกิดเราโดนไม่ได้แล้วเราจะมายังไงอะไรยังไงอะครับเนี่ย แปลกคนนะฮะอ๋อเมื่อกี้คือมันฝรั่งนะฮะ โอเคแล้วเราก็ปีนขึ้นไปอะลูดเสาลูดเสา แมปสวยนะคะทุกคน ไม่มีอะไรฮะไม่มีอะไรเมื่อกี้แค่เสียงไก่ขันนะฮะ ทุกคนว่าเราจะตายหรือเราจะตายก่อนคะเราแอบเห็นบล็อกเคอรี่ มาแต่ไกล พี่ลิต้าไม่ชอบกินไปกันโอ้ข้างล่างสวยมากเลยค่ะทุกคน สวยจริงนะสวยจริง อ๋อเมื่อกี้คือหอมเหรอ โอเค อะไรกันครับเนี่ยตกอีกแล้วนะรอบที่ล้านแล้วนะตกหลุมรักรอบที่ล้าน ตกแน่แหละ ตกแน่แหละทุกคนมา onion แล้ว onion ไป ตรงนี้ผ่านไปยังไงฮะโอเค อันนี้คือบล็อกเคอรี่ ลุ้นกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ อือหือบล็อกเคอรี่จริงด้วยแล้วนี่คืออะไรอะทำไมมัน โอ้โอ้ ระวังนะฮะระวังระวังระวัง แบบนี้สีสันดีมากเลยขอบคุณคนที่แนะนำมาทั้ง89ล้านคนด้วยนะคะเพราะ แนะนำมาเยอะมากถ้าพี่ริต้าไม่เล่นหนูจะงอนแล้วหนูงอนพี่ริต้าแล้วพี่ริต้าไม่เล่นสักที <laughs> เป็นประโยคที่แบบพูดแล้วแบบมีเสียงออกมาโอ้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 ยน้องน้องน้อง เหมือนจะมีน้องตกเลย ข้างล่างสวยมากเลยอ่ะทุกคนจริงๆนะ โอ้และนี่คือฟักทองฮ่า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 อันนี้คือต้องโอ้โหยอ่านภาษาเกาหลีไม่ออกแล้วเราก็ไปตามน้องไปเลย แอะ แอะอ้าว <laughs> อย่าถามหาเรื่องดวงตรงนี้เลยนะ โอเค นี่คือพัมกินนะคะทุกคน โอ้โหโอ้วิวข้างล่างสวยค่ะวิวข้างล่างสวย แล้วอันนี้คืออะไรอะ อะไรอะทุกคนนี่มันไม้กวาดแฮร์รี่พอตเตอร์เลยมันคือข้าวโพดใช่ไหม ใช่ไหมมันต้องใช่แล้วแหละมันต้องใช่แล้วแหละ มันเหมือนไม้กวาดแฮร์รี่พอตเตอร์เลยทุกคน <laughs> ตลกอะ <laughs> แต่เหมือนจริงๆนะเนี่ย corn จริงด้วย ข้าวโพดอันนี้คืออะไรอะ คืออะไร เหลือนี้จะเป็นบันไดธรรมดา มันคืออะไรอะ มันดูเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือเปล่า อุ้ยอันนี้ใกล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 ้ถึงข้างบนแล้วค่ะทุกคน ริต้าติดอ่างทำไมเนี่ย เย่ยิ่งใกล้ถึงยิ่งเจ็บหนักนะแต่ไม่เป็นไรโอเคไปกันต่อ ยิ่งอ้าว อย่าบอกนะว่าถึงแล้วน่ะ อะไรเนี่ยล่องหนเนาะล่องหนตามน้องไปตามน้องไป เย่ล่องหนจริงด้วยค่ะ พี่ริต้าแหละเกลียดจริงๆเลยบล็อกล่องหนถ้าไม่มีน้องๆมาพี่ริต้าก็คงไม่รู้ พี่ริต้าก็คงจะจบตรงนั้นเลย ด้วยความฉลาดนัก อันนี้คืออะไรน่ะอะเฮ้ย เมื่อกี้น้องเขาเดินขึ้นไปได้ยังไง โอ้พระอ๋อน้องเขามีสปริงไง อยู่ดีๆนะคะก็ เราก็มีสปริงอยู่ในมือนะคะทุกคนเรารู้แล้วล่ะค่ะว่าเราจะแก้ปัญหาวิธีตรงนี้ยังไงดีนะคะนี่ค่ะวิธีการแก้ปัญหาง่ายนิดเดียวค่ะแค่คุณมีสปริงนะคะและตอนนี้เราก็ไปกันต่อได้แล้วเย้เฮ้ ทุกอย่างนั้นล้วนง่ายจบที่สปริงนะคะทุกคน <laughs> ก็คือพี่ริต้านะคะเดินอยู่ดีๆนะคะแล้วก็น้องโทมัสนะคะก็มาสะกิดพี่ริต้านะคะแล้วอยู่ดีๆนะคะสปริงก็ไปอยู่ในมือพี่ริต้าเลยโอ้ Amazing Thailand มากๆเลยนะ น่าตลกจังเลยนะคะทุกคน โห อันนี้มาเป็นชามเลยนะคะทุกคน โอ้ my god ประเทศไทยน้ำตาจะไหลเลยนะคะ เป็นชามเลย อ๋อ อาจจะเรียกว่าสลัดได้นะ สลัด โอ้อ๋อ ใช่ อุ้ย สลัดจริงๆด้วย โอ้โห อ้าว อันนี้คือถึงแล้ว ถึงแล้วเหรอ โอเค ถึงแล้วก็ได้ค่ะ โอเคค่ะทุกคนก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วก็ใครอยากให้พี่ต้าไปเล่นแมปไหนอีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ พี่ต้าจะได้ไปตำนะ แล้วก็ใครอยากเล่นกับพี่ริต้าแบบนี้นะคะ ก็กดติดตาม Roblox กับ IG พี่ริต้าไว้นะคะ ชื่อว่า rita_kitcat นั่นเอง เพื่อที่ว่าน้องๆนะคะ จะได้ติดตามข่าวสารใน story IG พี่ริต้านะคะ ว่าตอนนั้นเนี่ยพี่ริต้าเนี่ยอยู่แมปไหนแล้วก็เล่นกี่โมงค่ะ จะได้มาเล่นพร้อมกันแบบนี้นะ โอเคค่ะ งั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย